มาร์ครอไว้ก่อนเลย
When we drop off Sleeping Beauty.
So will Reed.
เอาไว้เนี่ย
I saw his people out by his chopper ready to go.
ตอนนี้โดนจับมาเรียบร้อยแล้ว
Patient.
Look, Colonel Prentice, I got us here as fast as I could.
Yes, you did, Oscar. Tom Reed's just not a patient man.
ทอมรีดไม่ใช่คนที่อดทนเท่าไหร่
Colonel, I don't mean to be pushy on this one, but I
ผู้พันครับ ว่าอยากจะจ้ำจี้อะไรเท่าไหร่นัก
pay.
I was told
แต่คนพูดค่าใช้จ่ายนั่นหน่อย ก็บอกโคบี้ไปสิ
Since there were these changes, you see,
ครับท่าน แต่เป็นโครงการรีบเปลี่ยนกัน
with extra gear and
ทั้งต้องการคนส่งอุปกรณ์
Tell you what, Oscar.
จะบอกอะไรให้เราออสการ์
Colonel Reed.
เอาไปบอกกับผู้พันลีดนู่น
It was
เดี๋ยวเขาจัดการให้
someone wanted to talk to Sam.
ชัดเจนว่ามีคนอยากคุยกับแซม
That's why they went to all the
เพราะอย่างนั้นเขาเลยจะสร้างปัญหาทุกอย่างให้กับโคบิน
That's why
เพราะอย่างนั้น
tranked them
ก็เลยต้องตามติดเขาแล้วส่งเขากลับบ้านยังไงล่ะ
They needed him docile when they offloaded him at their private airstrip up in the Blue Ridge, because if they hadn't,
เพราะอย่างนั้นแล้ว
he would
ถ้าเกิดเขาไม่ทำ
that place apart with his bare hands.
ก็เลยคิดจะจัดการด้วยมือเปล่าด้วยตัวเขาเอง อ่ะปืนละ
He's awake.
ฮัลโหลสวัสดีจ้า ว่าไง
Fuel isn't free, man.
น้ำมันไม่ฟรีนะพวกเรื่องโหยิงทิ้งเลย เก็บเลย อันนี้
Colonel Prentice, Major Robertson.
ผู้พันเพทิส
We don't have time to chat.
ท่านพลโรเบิร์ตสัน
Our timetable says your men need to move.
เราไม่มีเวลามาคุยกันแล้ว เวลามี
Everything's operational, Director Reed.
ทอง ทุกอย่างเป็นไปได้ดีแหละผู้ในการรีด
Good.
แล้วและการส่งเข้าไปแล้ว เยี่ยม
I'm heading back
งั้นขอฝากงานที่เหลือให้จบ
Prep things there.
แล้วก็ไปที่เรือเอเชลอนด้วย
Just fine. Never had any doubts. Now, gentlemen,
ผมไม่ต้องสงสัยแล้วนะสุภาพบุรุษ
us,
นี่ขอเชิญพวกเราออกไปก่อนเดี๋ยวให้กินรสชื่ออยู่ที่นี่ทำงานให้เสร็จ สิ้น
Loose end that needs tying off.
Of course.
เดี๋ยวพวกอย่างมันจะยุ่งยากไปสักก่อน
Right.
เอาล่ะ
Fisher's all yours, Anna.
เดี๋ยวให้เธอจัดการกับ Fisher เองนะแอนนา
Package him for us in Malta. You get
ส่งเขาไปที่มอลตา
Find out what he knows about the EMPs.
แล้วรู้ได้ว่า EMP ที่ไหน
And why he's been hunting our
แล้วมันก็ต้องตามล่าคุณโคบินด้วย
Might take a while, Tom.
อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะทอม
Interrogation.
เขาฝึกมาดีเพื่อการต่อต้านกับการถูกสอบสวน
Chemical or
หรือไอ้ให้ใช้งานได้เต็มที่ใช้ยาอะไรก็ได้
And dispose of them.
เอาคำตอบจากเขาและจัดการทิ้ง
Just don't be as messy this time.
อย่าให้เสียเวลาเปล่า ล่ะ
I'll keep that in mind.
จะจำเอาไว้
Anything else?
มีอะไรฝากไหม
Just get to it. And call me when you have something.
จัดการงานให้เสร็จ
I'll be at HQ.
แล้วโทรกลับมาด้วยจะรอที่ศูนย์ เรียบร้อย ปัจจุบันตอนนี้ทอมมี่เขาเป็นผู้อำนวยการของตัวอเชลอนแล้วแทนที่เออร์วิงแลมเบิร์ตเพื่อนของแซมนั่นแหละจะฉีดยาใส่เรา แต่กริมยกปืนขึ้นมายิงใส่ว่ะ
Listen to me.
เอาฉันนะ
For President Caldwell
ใช้มาให้กับ
inside
ท่านประธานาธิบดีคอเวล
Reed's the new director.
เห็นมันจะมีหนอนบ่อไส้ที่ตัวเอเชลอน
Hosts here.
ตอนนี้รีดก็จะเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ กับหารับจ้างที่ว่าแบ็กแอโร่
Stolen Russian EMP tech through Malta.
เขาได้ขโมย EMP ของรัสเซีย ผ่านเทคโนโลยีของมอลตา
Reed's stonewalling the president.
He's got serious political coverage from somewhere, and the president isn't getting anywhere through channels.
เหมือนเขา มีแบบนักการเมืองคอย
We know they're in the final stages of prep for something very ugly, but what we don't know is what it is or where it's going down.
หนุนหลังให้อยู่ เหมือนคุณแก่ จะมีการเตรียมการอย่าง ลวกๆโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Really? Then again, you seem more interested in field work these days.
หรอ ดูเหมือนว่างานนี้จะ เริ่มน่าสนใจขึ้นแล้วสิ
Stop it. I need you to do this. The second I make a move, my cover is blown.
พอทีเถอะ ตั้งใจให้คุณทำงานนี้และ อย่างเดียวจะออกไปไม่ได้
But you're on the outside now. You are free to act.
ตอนนี้คุณเป็นคนนอก
I don't do this sort of thing anymore.
ฉันไม่ทำงานนั้น แล้ว
Tell that to the men you killed in Malta. Now, if you don't make it look like you escaped and attacked me,
จะบอกว่า คนที่ฆ่ามอต้านั่นไม่เกี่ยวกับคุณกันเหรอ
I'm dead. So make it look good, Sam.
ถ้าไม่ บอกว่าฉันตายไปแล้ว
Hit me.
นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ
Do what you have to do.
เอาสิ เพื่อปกปิดฉาก
Grim, let me remind you, I'm out of the game.
บอกทีนะกริมฉันไม่เอาด้วยแล้ว
You're not out. All it took was one hint about her.
ไม่ได้หรอก
Only one hint about Sarah, and you dove right back in.
ไม่มีหลักฐาน เกี่ยวกับเธอ หลักฐานที่เกี่ยวกับว่า ซาร่านั้นมันที่นายเก็บกำลังค้นหาอยู่ด้วย
What do you know about her?
เอาละ รู้ได้ยังไงฮะเรื่องลูกอะ เอาละสิ <laughs> แน่แล้วมาทำท่าเล่นตัว สักป้าบไหมอย่างเงี้ยแล้วคือบอกบังคับให้แบบว่าแบบอัดหน้าเธอสักรอบได้ดิ อุ้ย
I know she's alive. How's that for starters?
คิดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่แค่นั้นพอไหม
You're lying. She's dead.
โกหก
Lambert told me she was dead, and I take his word over yours.
เธอ ตายไปแล้วและเบิร์กบอกฉันว่า เธอตายไปแล้ว ออกมาจากปากเขาเองเธอยังไม่ตายนะแซม
She's alive, Sam, and I know where she is. I've known all along.
ฉันว่าเธอที่ไหนและรู้มาโดยตลอด
You're lying. Why should I believe you?
ตอแหล ไม่ต้องเชื่อเธอ ด้วย
Because my people have her.
เพราะว่าคนของฉัน
If you help me,
ยังมีตัวเธอไว้อยู่ ถ้านาย ช่วยฉัน
you get to see her again.
และนายได้พบอีกครั้งหนึ่ง
If you don't,
ถ้าไม่
it's out of my hands.
ก็เกิดปัญญาที่จะช่วยแล้ว โอ้โหเอางี้เลยสักรอบ มานี่จิกหัวเลย
Do not lie to me about this.
<laughs> อย่ามาตอแหล
I'll kill you.
ไม่งั้นฆ่าเธอแน่เข้าใจไหม
You understand me? I will kill you.
ฆ่าเธอแน่
Sam, I've been lying to you about this for years.
แซม ฉันก็เคยนายมาตั้งหลายปี อ๋อเหรอ งั้นก็ ตบไปหนึ่งชาติ <laughs> มีแผลเลยโอเคงั้นนี่ไงอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้นี่คือลูกสาวแต่อันเนี้ยอีกสักดอกหนึ่ง
Okay. Okay,
<laughs> โอ เค
that'll do.
น่าจะใช้ได้แล้ว
Good work.
<laughs> ดีมาก
Shut up.
ปาก
Here.
เอานี่
My car's just outside their security gate.
รถของฉันอยู่ข้าง นอก
It's a red T208.
ป้ายทะเบียนรถ สีแดง
I disabled the GPS locator chip so Third Echelon's birds can't find it.
T208 เดี๋ยวจะ เปิด GPS
And take this snake cam. It's linked with this phone.
มีเซนแคมด้วย
The signal's encrypted.
แล้วก็รหัสแปลสัญญาณ
In case you get lonely.
ต้องทำคนเดียวเลยเหรอ
So I can set up a call with Sarah to prove to you that she's alive and unharmed.
ช่วยติดต่อกับซาร่าที่โซน่ายังมีชีวิต อยู่
Now we need to get you out of here without them coming after you.
เธอไม่ได้บาดเจ็บตัว เอา C4 ไปติดตั้งน่าจะช่วย
C4 should help with that. There's some right outside.
ได้อยู่
Get it and call me back.
มันอยู่ข้างนอก เอาไปแล้วก็ติดต่อกลับมาด้วยละกัน
I don't get the gun.
นี่เป็นปืนเหรอ ยึดปืน
Just point it at the right people.
เล็งใส่ให้6คนด้วย
Oh, I will.
อ๋อแน่นอน ถ้าเกิดตอนไหนขึ้นมา ลุงแซมยิงทิ้งแน่ตอนเป็นผู้หญิงอ่ะ โอเคเดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเอาไว้แบ่งแบบ1 chapter 1คลิปอะไรอย่างนี้ โอเคตอนนี้ก็รู้วิธีแก้ปัญหาแล้วเพียงแค่เราเอาหูฟังอีกข้างแล้วก็ใส่มาอีกข้างหนึ่งก็ในเมื่อเราเนี่ยแบบเราใช้ in-ear ใช่ไหมล่ะ ก็แค่เอาหูข้างขวาไปใส่หูซ้ายแล้วก็เอาหูซ้ายไปใส่หูขวาแค่นั้นแหละจบ <laughs> การแก้ปัญหาที่เรียบง่ายมากแต่ improvise เลยทีเดียวโอเคแล้วก็ออกไปจากข้างนอกกันดีกว่า มาแล้วก็ตรงนี้ สไลด์ มาแล้วหนึ่งคน เข้าครบอุ้ยเดี๋ยวมาเห็นสิ โอเค
File, goddamn, man.
มาเป็นโลกมนุษย์ซะหน่อยครับพี่น้อง
What was it?
มาหัวสองคน
Watch it!
ยิง
Oh, crap!
ยิง โอเคตายสอง โผล่กันไปก่อนครับพี่ มา กระสุนแล้วก็ C4
Grim, I've got the package.
ได้ขอแล้วกริม
Good. Now here's the plan.
โอเคแผนว่า
They may not be able to track my car by GPS, but they've got a chopper on site that means they don't need to.
งี้ ก็มันไม่สามารถติดตาม รถของฉันด้วย GPS ฉะนั้น ต้องทำลาย chopper นั้นทิ้ง
They'll just blow me off the road.
อ๋อไปไกลเคทางให้สินะ
We're far enough out into the sticks that no one will notice.
ถ้าเราทำตามแผนมันจะไม่มีใครสังเกตเห็น
You need to disable that chopper, or you're not going anywhere.
นาย แค่ทำลายฮอทิ้ง
Roger that.
จะเปลี่ยนไม่ได้
Probably better to hold off on the detonation.
รับทราบ งั้นจะรอไว้ก่อนที่จะทำการจุดระเบิดโอเคมา มีศัตรูหนึ่งคน แล้วก็ เข้าไป
We have 100% full coverage.
เรียบร้อย เก็บมันซะ
Well, let it sit and we'll do another pass. There's no second chances with this stuff.
ทำการติดตั้ง C4 ใส่ ฮอนั้นนะฮะ มา ล่างมีหนึ่งคน
I don't want to be the guy
เดฟอร์บบ
who finds out the hard way that he did it.
เหยียบ ซ้ำ
Should have seen that one coming.
It's not gonna dry quick enough.
<laughs> You see it coming ไม่ได้เห็นนะสิ
Better keep laying it on then.
โอเค นี่ไปด้านล่าง โอเค
Soon. That's what you always say.
ไปด้าน ล่างใช่ไหมไปด้านล่างใช่
And I'm never wrong, am I?
ไหม
What is this crap anyway?
รอก่อน เดี๋ยว มันเห็น
Shielding material. Well, what's in it?
It's copper on top of a fiberglass matrix.
ก็
Our R&D guys perfected it.
I guess they're good for something.
รอมันมา จริงเรายิงไอ้พวกนี้ได้เลยนะเนี่ย
Don't underestimate the value of having the smart guys on your side.
เอา ละมาละ
Smart guys always make dumb mistakes, though.
ย้ายที่ย้ายที่ ย้ายที่ตามแล้วก็
Good catch.
They from above ตอนนี้มันยังไม่เห็นเรา หนึ่งสอง ศัตรูดีว่า โอเครู้อย่างเรื่อง แล้วก็ยิง ยิงแล้วก็หนึ่งสอง เรียบร้อย เอาละ เหลือคนนี้
Whoa! Shit!
เชี่ย
Holy
ทำไมเนี่ย
motherfuck!
ไอ้ส้นตีนเลย เอาละ
Nice try, but I ain't buying. You hear me?
ไม่เล่นด้วยหรอกเว้ยมึงได้ยินไหม อ๋อเหรอ ได้ดี
Come on, come get me. I'm right here. Don't make me come looking for you.
อ่ะ รู้กันเดี๋ยวรู้กัน
Better come out now before I get really pissed off.
มา EMP มานี่ เรียบร้อย3นัด
Acceptable, I guess.
เข้าอก มา ติดตั้งระเบิด C4 เรียบร้อย
Grim, I've taken care of the chopper.
พิม
Now I need to take down the field's electrical grid.
วางระเบิดใส่ chopper แล้ว นี้ต้องไป ที่พลังงานแหล่งไฟฟ้าใช่
Good call.
ไหม ใช่แล้ว
Black Arrow jury-rigged the hell out of the original system when they converted the airfield from civilian use.
เว้ย ไอโร่ มันต้องเปิดระบบมา ทำงานมันแน่ๆแต่เป็นจุด
So it's vulnerable. The power relays are probably the weakest point.
อ่อนของมัน
Where do I find them?
ถ้าพลังงานจุดอ่อนแล้วจะหาได้จาก
One of the barracks had one put in, exposed inside the building.
ที่ไหน มันอยู่ที่ แบ รอีกที่หนึ่ง
And that's my best bet.
มันในจุดโล่ง มันก็เยี่ยมเลย โอเคไป ต้องไปป่วนหลังนี้อีก หลายที่ ต้องทำการ disrupt power control relay อ่าฮะ ไหนมีคนอยู่ไหมข้างนอก เราได้แล้วมา1เกตตอนนี้ execute ตอนนี้ต้องไปหา กล่องอาวุธ นี่ไงคุณถึงก็เจอเลย มาครับ เปลี่ยนไปเป็นปืนโปรดที่เราใช้กัน 57 แล้วก็ ได้งานดีที่สุด ในการนี้ก็คงจะเป็นไม่พ้นอันนี้ M468 อ่ะปืนเดิมหาแดกได้ตลอด นี่ มาแล้ว
Attention all personnel. The mess hall is now closed until further notice.
นี่ไง เราต้องดับไฟนั้นทิ้ง 1 2 3
All personnel are reminded that non-essential use of staff vehicles is forbidden. Anyone found using field-rated vehicles for private purposes will be subject to formal discipline.
ใครอยู่ไหม มีใครอยู่ มานี่ก่อนเลย มา แล้วก็ เก็บทิ้ง
I guess all the training paid off.
<laughs>
Attention, attention. The weapons drill has been postponed until 800 hours.
แอบศพเพื่อนก่อน
Repeat, the weapons drill has been postponed.
แล้วก็ไปทางนี้
What do we got?
มีใครอยู่คา นะไม่มีใครอยู่
Nothing special. Finish gear prep, 8 hours of shut-eye, and then roll out.
อ้าว นี่ ไง
That's cool. I like a smooth operation.
ลบ ลบ
No such thing. It's just a question of when things get hairy. You're a cynic. And you're a dreamer if you think everything's going to go according to plan. Hey, man, I just said it's good so far.
ข้างนอกหนึ่งคน
Don't know about
สอง
Uh-huh. That's more like it.
All personnel, all personnel. The ordnance inventory is now complete.
เรียบร้อย เก็บสอง เฮ้ย ไม่มา
Better you than me.
Hey you and me
He's in the door!
เฮ้ย
You're done! You hear me?
เอาละ
Oh, let's do this!
EMP
Get down! You got your hands! I'm not falling for it! Move! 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 You're pathetic, Fisher!
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน แผน
Come on out! Go take this guy out. Fuck this. I'm gonna get in close. How long you think you can keep this up? Spread out! Track this guy down! Let's go!
ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว
Keep your head on straight. We got this guy.
อะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
You're a funny prisoner, Fisher. You're like...
นี่คือลูกโกงนั่นแหละ
Oh!
ไม่รู้มันไม่รู้ แต่เนี่ย
Watch for movement.
มีอยู่ข้างนอกตั้ง5ตัว4ตัว อาจจะเยอะกว่านี้หน่อย
Promise I'll make it quick.
ค่อยๆย้าย
Fisher's killed one of our guys.
โอเค
Let's run this fucker down.
เจอละหนึ่ง
Looking for a plane, Fisher? Come here.
โอ้เหม่งๆนี่นะหน้าเหมาะในการเป็นเป้าเล็งมากๆเลย
I'll make it fly. Looks like he got away. He might come back
ยิงไป
I don't got time for bullshit games, asshole.
ไป
I'm out.
มีใครอยู่นะ
I'll keep watch from here. I'll stand watch here. They told us you were a badass, Fisher.
เฮ้ยกินเจ๋งเหรอวะฟ้าฟิชเชอร์
I'll stand guard here. You guys keep looking. This asshole is starting to piss me off. Keep looking.
อุ้ย เกือบ
I'll keep an eye out from here.
มาเอาเลย
Heads up, I see you. Here. You guys go on.
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นก็บ้าแล้วโอ้ย AI มันก็ แบบตาดีเหมือนกันนะ
You picked the wrong guy to mess with, buddy!
ไม่เหมือน AI สมัยนี้อะไรก็ ไม่รู้
You want to mess with me?
ตัวกระจอก เลย
Okay, asshole, let's play.
อะ นี่ไง หนึ่งตัว
What the ladies say to you, Fisher?
เดี๋ยวเดี๋ยวมันงงปุ่มกันเองเวน เอาละเข้าไปละ ไอตัวนี้มันเห็นสินะ ได้
Better watch.
สไลด์
I catch you, your ass is mine.
ใครอยู่ไหม ไม่เห็นไม่เห็น ค่อยๆไป แต่เพลงก็แบบเล่นไม่หยุด
Come on, little girl! Show your ass to the pilot!
โอมาซี่ฟิชเชอร์ โอ้ก็บ้าแล้ว ยังไม่ stealth ไง เอาละมันอ้อมมาตรงนี้ จริงเราดักไป
Don't you punk out on me, asshole.
เอานี่ได้เลย
I'm not done with you.
ไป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  หลบ หลบ ขึ้นไป ไหนไหน โอ้โหแล้วคือไปตรงนู้น
You're a funny prisoner, Fisher.
เวเถอะ
You're like the rats in the junkyard.
เดี๋ยวถ้ามันจะรู้หมดละแล้วก็แบบกินให้หมดเลยดี กว่ายกค่าย
Now you want to go out? Cowering in a corner?
อ้าวไม่เห็นไม่เห็น
Looking for a plane, Fisher?
มานี่อยู่นี่ครับ <laughs> เต็มหัว
Nice try, motherfucker, but I'm not going in there. You think I'm just gonna walk in there? Hell no!
ด้านขวาอยู่ด้านขวา
Run out and keep your eyes open. Had to come this way. Keep moving. I'll keep watch from here. Do I look stupid to you? You're dead now, bitch!
เฮ้ย เอาละเอาละเอาละ ไป หาก่อนหาก่อน
No way we're sticking our necks in there. You hear me, tough guy?
อยู่นั่นอยู่ในนั่นแหละ
We're not stupid, asshole! We ain't going in there! Oh, hell no! No way we're going in there! How about you come out instead?
ไหนไหนมันอยู่ไหนวะ นี่ไงอยู่กัน3 คน 2 คน
How stupid do you think we are? We're not going in there! Why don't I get it?
ปาเข้าไป
Okay, asshole,
เยี่ยมพี่ 1 2นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
I think that's everybody.
<laughs> เดี๋ยวเราดิสลับ สับคันโยก แล้วก็หักทิ้ง ไม่ต้องใช้
We've lost power.
<laughs>
Get the backup generator running.
พลังงานดับไปแล้ว
Move it!
เริ่มเปิดพลังงานสำรอง โอเค แล้วจากนั้นก็ ไปยังรถของกริม ซึ่ง เปิดแล้วตรงนี้
Nice job. Now,
ดีมาก
my car is parked just outside the gate off the main wall, but as things stand, you won't get far.
ทีนี้ รถก็จะ จอดอยู่ที่ ข้างนอก ของประตู มันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่
What haven't you told me?
ไม่บอกอ่ะ
There's a satellite dish on site with an uplink to a private spy bird.
มันมีจานดาวเทียมนั่น อยู่ที่คอย uplink เป็น spy bird
Use some C4 to take it out.
ใช้ C4 ทำลายมัน
I thought your car was clean.
ทิ้ง
It is.
นึกว่ารถ นั่นแบบ
But if they get a visual lock on you from the sat, it won't matter.
เคลียร์ซะ อีก แต่ก็ใช่ แต่การมองจาก
Why don't you go see if there's anything else you forgot to mention?
hard support นั้นมันคงเป็นปัญหา ไม่เห็นยกรถมาก่อนเลยแฮะ โอเค
Come on out! I'll search this whole damn airfield if I have to! We need some lights on the helipad. Give me some emergency lights.
อ่ะฮะ
Close. Stay sharp.
ซีไลท์ เรามาตรงนี้ก่อน
Someone blew the power grid.
มอง จากระยะที่สูง
I know you're out there, asshole! Don't make me come find you!
มันไม่มีคำ ไฟจู
Will be if you don't stop bitching and start looking.
เจอแล้วหนึ่งคน
Stay frosty, guys. He's here somewhere.
3ครับผมเยอะมาก
I know you're here somewhere. Come on out. It's a private airfield.
4 ว่ะ
Okay, I can't find the source of the disturbance. Keep your eyes open in case it happens again.
อยู่ที่มือไป ก่อน นี่ไงเจอคนหนึ่งละ
Watch your fire discipline. You can't just spray and pray here.
ไปก่อนหนึ่งคน
Quit hiding like a little girl. I know you're out there.
<laughs> ไม่ออกครับไม่ออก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 
Oh.
เดี๋ยวต่อปุ๊บโอเคเรียบร้อย ไม่เห็นไม่เห็น เราไวมาก นี่ไงโอ้ยเก็บไปก่อนโอเคมาสินะตรงนี้นี่
Come on, don't be a coward! Show yourself!
ไม่ออก ออกก็เฮียแล้วครับ <laughs> มา
Son of a bitch.
เก็บไปเลย ขาดละลีลาเยอะไอ้พวกนี้
I promise.
เราไปนั่งเก็บทีหลัง มา
You think you're gonna get away from me? Think again. This airfield ain't big enough to hide you.
แล้วก็ดีโฟ
Oh, God damn it!
ติดตั้ง
Grim, the dish is taken care of.
วางเรียบร้อย
Then let's get you out of here.
Don't you worry,
My car is outside the gate.
I'm gonna find
All the pursuit vehicles are inside.
หลังมันเห็น
This isn't an accident. Fry their security system, and they're not going anywhere.
โอเค
Well done. Good thing I didn't hit you harder.
Attention, attention, all personnel. There is an escaped prisoner inside the compound.
เอาละมันเริ่มเตือนละ
He is to be considered armed and dangerous. Report to your security positions immediately.
ตัวทีไม่ได้อ่านซับ กำลังโฟกัสกับเกม อยู่
You are cleared to use deadly force.
กำลังโฟกัสเกมก็เลยแบบว่าต้องเงียบเสียงนิดนึง
Promise you.
นี่มันยังไม่เห็นเรา
Got a man down over here. Find this guy before he kills somebody else.
อ่ะเอาปัญหาต่อไป
The prisoner is still at large.
อ้อมดีกว่า
Repeat, the prisoner is still at large.
มันเยอะไป เย้ยมันจะเห็นหรือเปล่ายังไม่เห็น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 โอเคมันกลับเข้าไปละ
I'm gonna find you, man.
เย้ย
Nothing new to report. Everybody stand down. Stay alert.
Warning, the prisoner has had extensive combat training.
ไปก่อนเลย
He is armed and extremely dangerous.
มุมหากิน <laughs> เห็นไหมมันไม่เห็นไม่ เห็น
Told us you were a badass, Fisher.
โอเค
This is pathetic.
เข้าไป ปึ๊บจึ๊บมึงหันได้ไง วะ
Thought you were some kind of badass. This is just sad.
He's close. I can feel it.
It's called a coffee ยิงก่อนเลย นี่ไง เรียบร้อย
Hey, I promise. When I find him...
Oh man, oh shit! Got him! This is over the...
แม่งเอ้ยไม่ทัน ไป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  งั้นอีพีก่อน
Die, asshole, but it ain't gonna work!
เรียบร้อย เอาละ
Stop hiding, bitch!
หาหัวสี่ตัว
Find this guy quick and take him out!
หาหัวสี่ตัวเร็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 ว เร็ว
Search the area!
งั้นก็เอานี้ไปก่อน3ตัวไปก่อนครับโอเคตัวที่4มันลีลา ต้องใจอย่างนี้ ไม่เห็นหรอก <laughs> แต่ไม่ฉายช้าไปลูกพี่
Damn it! The
ฮัลโหล งั้นก็ จูบ จุ๋ย
He's pinned down! Let's go get him!
ตรงไหนวะ เข้าหัวว่ะสุดยอด
You better be!
ไหนแอบตรงไหน ตรงไหน ตรงไหน มาไปก่อน
Holy shit!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
You won't leave this airfield alive, Fisher! Ah!
ต้องโดนอย่างนี้ <laughs> หลังเหวน หมดยัง มันจะยังไม่หมดนะ รีโหลดเคชิง ค่อยเรียนการใช้ปืนพก
Sam, bad news.
มันเมนี้ข่าวร้าย แซม
Sarah's fine, but I have to push back the call I promised you.
สาราปลอดภัย
Stop playing games and don't call me again unless you've got my daughter on the line.
เดี๋ยวจะส่งเข้ากลับ มา เลิกเล่นเกมได้ แล้ว อย่ามาเรียกฉันจนกว่าจะได้ลูกสาวเป็นแบบเป็น เอาละโอเค ไหน อยู่ดีมันไม่มีเสียง อุ้ยโอ้โห กี่คนวะ1 2 3เหมือนนับได้มากกว่านี้อีกนะ ย้ายก่อน ค่อยไป สไลด์ สไลด์ ตอนนี้ EMP เราไม่เหลือแล้ว
Seems quiet. Everybody stay sharp and remain in radio contact.
เราสามารถเก็บสีได้เลย
Come get this one right here. Let's move on to the next looking for you.
มา 1 2 3เฉียได้แค่3คน เอาละมี4ลูกมารบกวน มาไว้ก่อน แปะโอเค ค่อยเก็บค่อยเก็บใจเย็นใจเย็น ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ ไหลไป ตรงนี้ สไลด์ สไลด์นี้ เพลงนั้นก็ดังกระหึ่มเหลือเกิน <laughs> แม่งเลย เดี๋ยวนี้ก็ได้
Oh my God!
โอ้ my god เห็นยัง
Motherfucker!
ไม่เห็นว่าเพื่อนตาย เอาละไปเช็คศพ เพื่อน
Quit hiding, you damn coward! I'll look at every barrack and every shelter if I have to. Whoa! Shit!
เอาไปก่อนเลย
Don't make me search this whole damn airfield to find you! Come on out!
ยิงก่อน
Give it up, punk! I know you're here!
มีหนึ่งคน นี่ก็ตะโกนแบบไม่หยุด <laughs> ไอ้ส้นตีนเอ้ย
Come on out! I'll search this whole damn airfield if I have to!
ได้ นั่นแน่
I don't got time for games, asshole! Come on out!
เล็งพร้อมแล้วก็แปะ <laughs> มันมัวแต่ยืนไม่ดูเพื่อนเลยว่าแบบเพื่อนตายห่างหมดแล้วนะฮะ โอ้ยไม่รู้เรื่องซะเลย นี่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 หมดแม็ก reload แม็กใหม่มา แค่นั้นแหละ คือแค่ว่าถ้ายิงไปบ่อยมันแบบเป้ามันก็จะแบบกว้างขึ้นยิงไม่ค่อยแม่น มันมีแรง recoil ด้วยแหละ เรียบร้อยเคลียร์ การรถ <laughs> ก็คือจะเคลียร์ตรงนี้ทิ้ง ไป ออกได้ bye bye <laughs> นี่ สไลด์นี่ไงรถสีแดง G208 ตัวป้าบ ตูม ระเบิดทั้งฮอ เปิด แผ่นจาน
Paladin 9 Security, Victor Costa speaking.
Paladin 9 Security วิเตอร์พูด
Vic, it's Sam.
วิกนี่แซมนะ
I'm in town and could use a little help.
ช่วยที่เมืองฉันต้องการให้นายช่วยหน่อย
If you're asking for help, we better do this face to face.
โอ้ ยนายไม่ต้องขอฉันก็ได้เราไปเจอกันต่อเส้นนา กันไหมล่ะ
And what the hell's going on back there?
แล้วไปทำอะไร ที่นั่นวะ
I thought you'd recognize the sound.
หวังว่านายคงจะจำเสียงได้
Remind you of anything?
Yeah.
อะไรได้บ้างไหมใช่
Iraq.
ที่รักไงเพื่อน
Yo, Sam,
เฮ้ย แซม
how's your little girl?
ลูกสาวนายเป็นไงบ้าง
She's doing fine.
เธอไม่เป็นไร
I got a picture from her in the mail.
ได้ภาพมาจากเมลมาด้วย
I think her mom helped her draw it.
แหละ คิดว่าแม่เธอจะช่วยวาดให้อ่ะ
Nice.
20 ปีก่อนนะฮะ โอ้โหวาดสวยว่ะ
My kids don't draw me pictures or
ลูกฉันไม่เห็นวาดสวยๆอย่าง นี้บ้างเลยอ่ะ
write or anything.
นี่แล้วก็ไปเขียนจดหมายส่ง
They don't write 'cause you can't read, man.
มาด้วยอ่ะ เขาไม่อ่านเขาไม่เขียนกันหรอกนะพวก <laughs> พออะไรแล้ว
But when I get out of here,
พออะไรได้เรียนมาแล้ว ก็
You're going to kindergarten.
จะไปรับเลี้ยงเด็กๆกับ พาไหมล่ะ
You know, I hear they got entrance exams at kindergarten now, Sam. I don't know if Vic's gonna make it in.
จะไม่ สอบไปกับครูอาจารย์นั่นก่อนสิแซม ไม่เรียกว่าโอ๊ย เอาละ มีคนเจ็บ ระวังอย่าขยับ เอาละ ผู้ก่อการร้ายมา เป็นเหตุการณ์20 ปีที่แล้ว น่าจะแกล้งตายซะหน่อย เรียบร้อย ยิงซ้ำด้วย
Sam trusted me
แซมเชื่อใจผม
because of what we'd been through together in the Gulf.
เพราะสิ่งที่เราผ่านมาด้วยกันนั้นที่ให้อ่าวกัฟ
That's why he called me after Third Echelon did their little number on him.
ที่ เขาโทรหาฉันมา สิ่งที่เอิร์ธอาชิรอนนั้น
He needed someone to watch his back.
มันมีมากกว่า เขา และเขาต้องการคนคอยหนุนหลัง
I was the only one who could.
และผมนี่แหละ ก็คือคนคนนั้นที่คอยหนุนหลังเขา